สวัสดีครับ ตั้งแต่ บริษัทอะโทมี่มีโปรเจกต์เรื่อง challenge ไปเกาหลีเนี่ย ผมนอนไม่ค่อยหลับมาตลอดเลยทุกคืนในหัวคิดตลอดเลยจะทำยังไงจะทำยังไง พาแฟนเราไปเที่ยวเกาหลีไปฮันนีมูนเกาหลีด้วยเงินของอะโทมี่ มันคิดอ่ะ เพราะอะไรเพราะเรารักแฟนเราไง พอเรารักเราก็อยากเอาสิ่งดีๆให้แฟนเราไงพื้นฐานเราในใจผมอะคือ ผมเป็นคนดีนะ แต่ผมก็มีความเลวในตัวผมเยอะ มาก <laughs> ผมมีทั้งขาวและดำอยู่ในตัวเองมีทั้งความดีและความชั่วในตัวเอง ผมไม่ใช่คนดี 100% นะผมบอกคุณไว้ก่อน เวลาผมโหดผมก็โหดสุดๆอ่ะ ผมเป็นคนแบบนี้จริงๆ ไม่งั้นแม่ผมไม่เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าโยนไว้หน้าบ้านแล้วมึงไม่ใช่ลูกกูออกบ้านไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นผมไม่โดนแบบนั้นหรอกถ้าผมเป็นคนดีคุณรู้ไหม <laughs> แต่เราสามารถ ให้มีความดีมากกว่าความไม่ดีได้ไง เราต้องเอาความดีมากกว่าความไม่ดีอ่ะ ให้เกิน 60% 70% น่ะ เท่านี้คุณก็เป็นคนดีแล้ว แล้วก็มองโลกในแง่ดี นะกลับเข้าเรื่องต่อไอ้เรื่องไปเกาหลีเนี่ยผมอยากพาแฟนผมไปมากเพราะผมรักเขาอ่ะ ผมก็เป็นห่วงเป็นใย พยายามจะผลักดันกดดันเธอให้เธอทำอะโทมี่แบบบ้าดิเนี่ย มันก็ง้องแง้งกันบ้างอะนะตามภาษาคนอยากจะ challenge น่ะ การที่เราจะประสบ ความสำเร็จในอะโทมี่ได้นั้นนะเราต้องเป็นคนดีมากๆคุณเป็นคนแบบนี้ไหม เวลาเห็นคนอื่นเดือดร้อนน่ะ คุณรู้สึกไม่สบายใจ อยากจะเข้าไปช่วยเหลือเขา เห็นพ่อแม่เดือดร้อนพี่น้องเดือดร้อนคุณก็ไม่สบายใจนอนไม่หลับพ่อแม่ทุกข์พ่อแม่กำลังลำบากพี่น้องกำลังลำบาก คุณมีความรู้สึกแบบนี้ไหมล่ะถ้าคุณเป็นเจ้านายคนมีลูกน้อง ลูกน้องเงินเดือนไม่พอใช้คุณอยู่ไม่ได้อยู่ไม่สุข ขึ้นเงินเดือนให้ลูกน้องหรือพาลูกน้องทำอาชีพเสริมคุณเป็นคนแบบนี้ไหมล่ะหรือแนะวิธีการให้ลูกน้อง หารายได้พิเศษเพิ่มเติมคุณเป็นคนแบบนี้ไหมหรือว่าคุณเฉยๆพ่อแม่เดือดร้อนก็เรื่องของพ่อแม่คุณเป็นคนแบบนี้หรือเป็นคนแบบ ทนไม่ได้ ถ้าเห็นคนอื่นเดือดร้อนคุณต้องช่วยเหลือคุณเป็นคนแบบไหน เฉยๆกับ รู้สึกไม่สบายใจ แค่ความรู้สึกนะ ถึงแม้ว่าคุณยังไม่มี action ลงไปช่วยเหลือเขานะ แค่ความรู้สึกอะ เห็นคนเดือดร้อนก็เฉยๆ เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน กับอีกคนหนึ่ง โอ้ เขาเดือดร้อนไม่ได้อะ นี่ทำไมเขาถึงเดือดร้อนนะ น่าจะมีทางออกที่ดีนะ โน่นนี่นั่น คิดจะหาวิธีช่วยเหลือเขาอย่างเงี้ย คุณเป็นคนแบบนี้ไหม ถ้าคุณเป็นคนประเภทที่สอง คุณทำอะโทมี่สำเร็จครับ เพราะอะไร เวลาคุณทำอะโทมี่ สินค้าอะโทมี่มันดีและถูกมากๆ แถมเข้ามาเป็นสมาชิกก็ฟรี เอาตัวเองเข้าระบบ ซื้อกินซื้อใช้สะสมคะแนน พาคนเข้าระบบ ซื้อกินซื้อใช้สะสมคะแนน เดี๋ยวบริษัทก็จะมีคอมมิชชั่นคืนกลับมาให้เราไง คุณจะทนไม่ได้หรอก ที่คุณยังเห็นพ่อแม่คุณใช้แปรงสีฟันแพงๆ ยาสีฟันห่วยๆ น้ำยาล้างจานที่มีสารเคมี น้ำยาซักผ้าที่มีสารเคมี เอาไปซักแล้วอาจจะเป็นมะเร็งได้ เป็นภูมิแพ้ผิวหนังได้ ใช้แชมพูที่มีสารเคมี สระแล้วหัวล้าน เป็นรังแคผมร่วง คุณจะทนไม่ได้ คุณจะทนไม่ได้ที่ญาติพี่น้องคุณ เพื่อนคุณ คนที่คุณรู้จักถูกเอารัดเอาเปรียบจากระบบทุนนิยมแบบเดิม คุณจะทนไม่ได้เลย คุณต้องออกไปคุย ออกไปพูดอะว่า เฮ้ย มันมีระบบแบบอะโทมี่อยู่นะ เนี่ยคนดีมากๆ คือคนที่เป็นห่วงเป็นใยคนอื่น ถ้าคุณทนไม่ไหวอะ คุณรับปาก upline ไว้ว่าคุณจะเป็น Sales Master จะกลับมารักษาตำแหน่งให้ได้ คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะรับปากคนไว้แล้วคุณต้องทำให้ได้ ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้คุณสำเร็จในอะโทมี่ได้ แต่ถ้าคุณประกาศเป้าหมาย ผมจะเป็น Sales Master ผมจะเป็น Diamond Master ประกาศเอามัน เอามันไม่งั้น เอาใจ upline ไม่งั้น ถึงเวลากลับมาบ้านนอนชิวๆ คุณก็ไม่สำเร็จในอะโทมี่ครับ เพราะคุณไม่มีจิตวิญญาณความเป็นคนดีมากๆในใจไง คนดีมีหลายระดับนะ คนดีของสังคมคือไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน คุณอาจสำเร็จเป็น Sales Master ได้ เซลมาได้ครั้งสองครั้ง แต่ไม่สามารถรักษาตำแหน่งได้ คนดีประเภทที่สอง คนดีที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นครับ เห็นคนอื่นถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ได้ต้องลงไปช่วย แต่บนพื้นฐานผลประโยชน์ตอบแทนนะ ช่วยแชร์ค่าน้ำมันได้ไหม นี่คือคนดีบนพื้นฐานผลประโยชน์ตอบแทน ซึ่งผมผ่านมาแล้วสองระดับ ทุกวันนี้ผมเป็นระดับที่สาม คนดีมากๆ ช่วยโดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทน ผมอยากจะช่วยใครผมก็ลงมาช่วย ผมเติมน้ำมันรถ ผมเลยบอกไม่ต้อง ผมต้องมา ผมต้องเติมอยู่แล้ว คุณเก็บเงินไว้กินข้าว เวลากินข้าว เราจะสั่งหรูๆมากิน downline เราไม่มีตังค์ ลูกน้องนั่งรถติดมาด้วย ป้าเอสนั่งรถติดมาด้วย ให้ป้าเอส ผมนั่งกินหรูๆอ่ะ ชามละ 50-60 บาท ป้าเอสห่อข้าวมานั่งกินข้างๆผมก็ได้ ผมก็ทำใจไม่ได้นะ มาเดี๋ยวผมเลี้ยง <laughs> ผมเป็นคนแบบเนี้ย ใช่ไหมแม่ คือเรากินอิ่มลูกน้องเรากินไม่อิ่ม downline เรายังกินไม่อิ่ม เรารู้สึกผิดอ่ะ เราดูแลพวกเขาไม่ดีเว้ยอย่างเงี้ย เราต้องขยันมากกว่านี้อะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้คุณสำเร็จในอะโทมี่ได้ครับ บางคนบางท่าน ไปทริปมาเลมาแล้วใช่ไหมตอนนั้น challenge นี่เพราะมันอะไรมันฟรีทุกอย่างอ่ะ คุณแค่ challenge คุณก็ได้ตั๋วไปเที่ยวมาเลแล้ว แต่พอทริปเกาหลีบริษัทมีเงื่อนไขว่าค่าตั๋วออกเอง ทุกคนหยุดหมดเลยเห็นไหม พอบริษัทไม่ยื่นผลประโยชน์ให้พอบริษัทว่าคุณต้องจ่ายค่าตั๋วเองเนี่ย คุณคิดละกูไม่ไปแน่โอ้ยกูต้องมาจ่ายค่าตั๋ว เห็นไหม คนดีบนพื้นฐานผลประโยชน์ต่างตอบแทนถ้าบริษัทไม่เปย์ให้ 100% ฉันก็ไม่ไปฉันก็ไม่ทำ โครงการนี้ คุณก็ไม่สำเร็จไง ส่วนในผมโครงการนี้มาดีเว้ยผมจะพาแฟนไปเที่ยว บริษัทช่วยให้ตั้งครึ่งหนึ่ง จ่ายค่าที่พักให้ค่าอาหารให้ค่าเดินทางให้ จ่ายแต่ค่าตั๋วเครื่องบินเว้ย เห็นไหมความคิดมันต่างกันเลยอ่ะ ค่าตั๋วเครื่องบินผมยังไม่รู้เลยไปกี่บาท <laughs> ทำก่อน เดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวถึงเวลามันก็มีตังค์ซื้อตั๋วเครื่องบินเอง เนี่ยวิธีคิดสำคัญนะ คิดถึงตัวเองถ้าคิดถึงตัวเองคุณก็จะไม่ทำอะไรเพื่อคนอื่นแต่ถ้าคุณคิดถึงคนอื่น คุณจะทำทันที คุณไม่สนใจหรอกว่าตัวเองจะลำบากเดือดร้อนแค่ไหนคุณไม่สนใจเพราะคุณอยากจะช่วยเขาไง แล้วแผนอะโตมี่ก็เขียนมาโคตรเจ๋งเลย ช่วยให้คนข้างล่างประสบความสำเร็จเราก็ประสบความสำเร็จ ตอนเราเริ่มทำอะโทมี่มันมีเราคนเดียวนี่ที่เราตื่นเต้นนะเราเข้าใจอะโทมี่นี่เราไปชวนนายกนายขอชวนพี่ชวนน้องมาเขาไม่เข้าใจอะโทมี่ เขาอาจจะสมัครให้เราซื้อสินค้าให้เราแต่เขายังไม่ทำอะโทมี่นะ พอคุณชวนคนได้ใช่ไหมอะโทมี่ให้ติดตัวได้2คนคุณชวนได้เป็น10คุณก็จับต่อลงไปข้างล่างเห็นไหมคุณช่วยให้เขามี downline แล้วอ่ะคุณช่วยให้เขามีองค์กรแล้วอ่ะเขายังไม่ทำอะโทมี่เลยนะ พอคะแนนส่วนตัวคุณมี 300,000 คะแนนแล้วคุณยังไม่อยาก ไม่ใช่ไม่อยากคุณยังไม่พร้อมที่จะเป็น sales master ใช่ไหมคุณมีส่วนตัวสัก 300,000 คะแนนพอคุณมีซื้อสินค้าเข้ามาคุณก็ไปซื้อชื่อตัวเองคุณก็ไปซื้อในชื่อ downline ของคุณอาจซื้อชื่อพ่อคุณแม่คุณก็ได้คุณที่เป็น downline คุณคุณช่วยให้เขาเป็น agent ซ้าย agent 1คนขวา agent 1คนซ้าย 300,000 ขวา 300,000 คุณได้ 2,000 บาทเข้ากระเป๋าเห็นไหม เนี่ยช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนสุดท้ายอะโทมี่ก็ตอบแทน กลับมาให้คุณเองไงเพราะแผนเขียนมาแบบนี้ คุณส่งคนลงไปช่วยเขานะช่วยให้เขามีทีม ส่งยอดลงไปนะยอดซื้อส่วนตัวของคุณยอดขายส่วนตัวของคุณลงไปข้างล่างทำให้เขามีตำแหน่ง แล้วคุณได้คอมมิชชั่นกลับมานี่คือแนวคิดแบบอะโทมี่ครับ ผมเข้าใจแนวคิดนี้ตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้าสู่อะโทมี่ ก็ผมนั่งดูแผนเลย เอายอดซื้อส่วนตัวไม่สามารถนำมาคิดโบนัสได้นี่หว่า เอ้า บริษัทนี่มีจิตวิญญาณแปลกๆเว้ยอยากได้ตังค์ต้องส่งคะแนนลงไปข้างล่าง บอกเอ้านี่ส่งคะแนนไปช่วยให้เขามีตำแหน่งนี่หว่าส่งคนไปข้างล่างเอ้านี่ไปช่วยให้เขา มีทีมนี่หว่า ที่เหลือเราก็แค่ไปเคลียร์ความคิดของ downline เราว่าเนี่ยมีคนสมัครต่อคุณแล้วนะคุณมีตำแหน่งแล้วนะคุณอยากจะมีรายได้เพิ่มเติมไหมจากการใช้สินค้าคุณเอาพี่เอาน้องคุณเอาลูกเอาหลานเอาลูกน้องคุณมาสมัครต่อฝั่งขวาสักคนสิคุณจะซื้อสินค้าก็ไปซื้อในชื่อเขาเดี๋ยวพอถึง 300,000 ปุ๊บคุณก็ได้คอมมิชชั่น 2,000 บาทเข้ากระเป๋า เนี่ยช่วยให้เขามีรายได้ เขาอาจจะทำหรือไม่ทำอะโทมี่ก็ได้นะ ถ้าเขาได้คอมมิชชั่น 2,000 บาทจากการใช้สินค้าเขาจะเป็นลูกค้าขาประจำอะโทมี่ทันทีครับ เขาจะไม่ไปไหนครับ นี่ประสบการณ์ตรงผมเลยนะใน1 ปี1 ปีกว่าที่ผมทำอะโทมี่มาผมก็ทำแนวนี้มาตลอดเลย เขาถึงบอกว่าถ้าจะสำเร็จในอะโทมี่คุณต้องเป็นคนดีมากๆคุณพัฒนาคนหนึ่งคนให้กล้าแสดงออกกล้าออกมายืนพูดหน้าเวที กับให้เขาไปช่วยกันทำความสะอาดช่วยกันเก็บขยะ ออกชุมชนช่วยกันเก็บขยะทำความสะอาดอันไหนง่ายกว่ากัน อย่างที่สองง่ายกว่าครับแต่ถ้าให้ยืนพูดหน้าเวทียืนสั่นกับพับพับพับไม่มีใครยกมือหรอกแต่ถ้าชวนกันออกไป ทำความสะอาดเก็บขยะ คนยกมือกันเพียบ เนี่ยความเป็นคนดีความเป็นคนดีพัฒนาง่ายพัฒนาง่ายกว่าความเป็นผู้นำครับ อะโตมี่ถึงให้เน้นความเป็นคนดีไง ผมมาแบ่งปันเท่านี้ละครับสวัสดีครับ